สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ วันนี้แอดมินก็บ่ได้ขอกับทางปู่องค์ดำนะครับ สำหรับแนวทางตำลาวนะครับ วันนี้แอดมินจะมาขอกับนางพญานะครับ กับปู่ฤาษีนะครับ ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ เพิ่นก็ได้อยู่ที่ห้องพระนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะตามให้ด้วยครับเด้อ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับ แอดมินก็เลยจะมาขอกับนางพญานะครับ ให้เป็นแนวทางไว้เลยครับเด้อ ตำลาววันนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเอานะครับ นี่เป็นห้องพระนะครับ ปู่ฤาษีนะครับ ปู่ย่าท่าเสด็จนคราชนะครับ ก็เป็น ห้องพระนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับ ว่านะครับ นางพญานะครับ เพิ่นจะขอให้ตัวใดนะครับ นี่เป็นไหนางพญานะครับ ท่าน FC ท่านใดนะครับ ที่อยากบูชานะครับ แอดมินก็จะมีแนวแบ่งปันให้ด้วยครับเด้อ สำหรับ นางพญานะครับ เป็นพระนางพญานะครับ ที่แอดมินได้บูชามานะครับ ผู้ใดอยากบูชานะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ แก่ครอบครัวและตัวเองนะครับ กะทักทายทางแอดมินมาได้เด้อครับเด้อ สาธุเด้อย่าเด้อ ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ ปู่ฤาษีนะครับ นางพญานะครับ อ่ะ มื้อนี้ลูกหลานจะมาขอโชคขอลาภนำเด้อ ให้ไปตำลาววันนี้เด้อ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ลูกหลานมาขอพรขอโชคลาภให้ไปตำลาวมื้อนี้เด้อ ในวันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2568 นะครับ จุดให้ธูปให้เด้อ เอาชัดๆเด้อ ขอให้แตกสามตัวนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาววันนี้นะครับ กับ นางพญานะครับ กับองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่บริเวณ ห้องพระแห่งนี้นะครับ ปู่ฤาษีนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเขียนใส่ธูปให้นะครับ ผู้ใดเข้ามากะสาธุเด้อครับได้ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ท่านใดยังไม่มีโชคนะครับ วันนี้ก็ขอมีโชคนะครับ แอดมินก็มาขอกับนางพญาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ มาดูตัวแรกนะครับว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ เอาชัดๆนี่เด้ออย่าให้เป็นปริศนา ขอให้ลูกหลานพร้อม FC ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาวกับนางพญาวันนี้นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณย่าสง่านะครับคนงามสาวซาสาวซาคนงามนะครับวันนี้แอดมินเนี่ยก็เดินทางไปนะครับ พอดีจังหวะฝนบ่ตกนะครับ ก็ได้แวะขอกับ คุณย่าสง่านะครับ คุณย่าสง่านะครับเป็นเขียนให้นะครับ เป็นตัวเลข 249 นะครับ 249 942 นะครับ ก็เป็นแนวทางตำลาวกันนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับ FC ของคุณย่าสง่าคนงามสาวซาสาวซาคนงามนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ มาขอตอนนี้ก็คือกับนางพญานะครับ สมเด็จนางพญานะครับ เดี๋ยวมันดูตัวแรกนะครับว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ชัดเจนนะครับตัวแรกนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งชัดเจนนะครับ สาธุเด้อ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ นี่ก็เป็นห้องพระนะครับ นี่ก็จะเป็นไหของนางพญานะครับ มีอยู่3ไหนะครับ ขออนุญาตเด้อ ขอชมบารมีเด้อ อันนี้ก็จะเป็นรูปพระนะครับ อยู่ที่ฝานะครับฝาของไหนะครับ นี่ครับ สมเด็จนางพญานะครับได้มาจากจังหวัด สุโขทัยนะครับ FC ท่านใดโชคดีมีโชคลาภนะครับ อยากจะบูชานะครับทักทายแอดมินมาได้นะครับ เพราะว่ามีอยู่3ไหนะครับ แต่ก็เหลือบ่ กี่องค์แล้วนะครับเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับตำราววันนี้นะครับ นะครับพันอยู่บนฝาก็มีนะครับ ฝาปิดไหนะครับ ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับ ผู้ใดเข้ามากะขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเดือตำราววันนี้นะครับ กับนางพญานะครับ ขอครั้งแรกก็ขอมีโชคเด้อ นางพญานะครับ
มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดูนะคะ หากท่านใดมีความสนใจฝากเบอร์โทรไว้ แล้วก็ทีมงานส่งมาช่วยเราจะติดต่อกลับและให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ช่วยให้คุณได้ค้นหาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ของคุณนะคะ นอกจากนี้การใช้ผลิตภัณฑ์ คุณจะได้รับ ความดูแลและ
มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะตรงกับคุณย่าสง่าหรือเปล่านะครับ คุณย่าสง่าเขียนให้นะครับ 429 นะครับ นางพญาเขียนให้นะครับ ตัวแรกเป็นเลข1นะครับ ตัวที่2เป็นเลข9นะครับ เลข9ตรงกับยาสง่าด้วยครับเด้อกับพิจารณาไว้นะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ กับนางพญาวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปู่ฤาษีนะครับ เป็นบรรยากาศอยู่ในห้องพระนะครับ สาธุเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคก็ขอให้มีโชคนะครับ ขอให้มันหมานเด้อครับเด้อแต่นางพญานะครับผมก็เขียนให้ชัดเจนนะครับ ตัวแรกเป็นเลข1นะครับ ตัวที่2เป็นเลข9นะครับขอให้3ตัวแตกเด้อนางพญานะครับ เดี๋ยวมาดูกันตัวที่3นะครับ ว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ก็เป็นตะกรุดฤาษีนะครับ ปูฤาษีนะครับ วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ อันนี้ก็เป็นไหนางพญานะครับ ที่ได้บูชามานะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ตัวแรกเป็นเลข1นะครับ ตัวที่2เป็นเลข9นะครับ มาดูตัวที่3นะครับ สาธุเด้อครับเด้อ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ตำราววันนี้นะครับกับนางพญานะครับแอดมินกับมาขอกับนางพญาเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับตำลาวนะครับ ขอครั้งแรกก็ขอมีโชคเนี่ยเด้อ สาธุสาธุนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ เป็นเลข 0 นะครับ เป็นเลข 0 นะครับ 190 นะครับ นางพญาเพิ่นเขียนให้มื้อนี้นะครับ ให้ไปตำลาวมื้อนี้เด้อ เพิ่นเขียนให้ 3 ตัวนะครับ เอาเป็นรูปหน้าคน ตัวสุดท้ายนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ เป็นเลข 0 นะครับ 190 091 นะครับ ก็อย่าลืมตัดวินวิน 2 ตัวเด้อครับเด้อ 1991 1001 และ 9009 นะครับ สาธุ สาธุนะครับ เพิ่นก็เขียนให้ชัดเจนนะครับ นางพญาเขียนให้ชัดเจนมากนะครับ 190091 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดี มีโชคลาภเด้อครับเด้อ ขอให้โชคโชคมั่นหมานนะครับ สำหรับตำลาวของนางพญาวันนี้นะครับ 190091 นะครับ สาธุ สาธุ